โทรมาด่าเป็นชุดแหละ
อ๋อ
โทรมาด่าเป็นชุดแหละสักพักนั่นแหละพอด่าเสร็จเขากดวางไปปุ๊บเขาก็ บล็อกผมไปเลย
ตอนนั้นไม่รู้เลยแฟนเป็นแฟนเป็นคนกัมพูชาน่าจะใช่มันคน หลอกลวงเขาไปทั่วเลย
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่คนกัมพูชาหรอกคนกัมพูชาอะไรจะพูดไทยชัดขนาดนั้น คนไทยนี่แหละแต่เสียงเหมือนไม่ใช่ผู้ใหญ่ล่ะ เสียงเหมือนยังเด็กๆอยู่
คุยเรื่องมันก็นานแล้วอะก็เคยมีแฟนเด็กประมาณอายุสิบหกปีเหมือนกันนะที่เล็กอะ
โอ้ยห้าวเกินสิบหกปีแหม
มันด่าเขาไปทั่วเลยเด็กบ้านั่นน่ะ ก็เลยเลิกแล้ว
โอ้ยห้าวแบบนี้มันก็ไม่ไหวดิ อยู่ต่อหน้าผมจริงๆผมก็ไม่ใช่ว่าธรรมดาเด้อ เคยเป็นมาเหมือนกันนักเลงอ่ะ เคยเป็นมาเหมือนกันนักเลงอ่ะแต่เลิกแล้ว
ด่าปุ๊บต่อยคว่ำเลย มันมีมาแล้วด้วยแบบว่า ไม่รู้ว่าคนบุรีรัมย์คนโคราชเขาไปหมดเลยเหรอ
เอ้
คนบุรีรัมย์ไม่ใช่น้อยนะด้วย
ยมันไม่ใช่เด้อมันไม่ใช่เด้อ ถ้าอยู่ต่อหน้านี่สงสัยนี่ไม่ได้ไม่ทันได้พูดหรอกหงายท้องก่อนแหละ หมายถึงเรานะหงายท้องไม่ใช่เขา
หนูนะเรา ตอนนั้นยังไม่ถึงหรอกมั้ง มันจะอ้าปากพูดบอกแค่มองหน้าก็
หงายท้องแล้ว
จริงนะ เจอเจอเด็กบุรีรัมย์แบบว่าเอ้า คนอื่นเขาไปมองหน้าก็ไม่ได้เลย เคยเจอมาแล้วกับตัวไปต่อยเขาเฉยเลย
อืมอย่าไปมอง
บอกมองหน้า
อย่าไปมองหน้าคนบุรีรัมย์นะจำไว้ เดี๋ยวจะหงายท้อง
เป็นคนน่ารักขาวเลยต่อยเขาความเลยตาย
ใคร
ไม่ยังไม่ทำ คนโคราชไงบุรีรัมย์แถวอำเภอนางรองเนี่ยแต่ว่าเป็นน่ารักขาว
มันอยู่ อ๋อ เก่งขนาดนั้นเลยนะ เออ
มันดูอะแบบ เจอก็อยากไปเจอเฉย
อยากลองเนี่ยคนดูดูแบบนี้อยากลองเนี่ย แล้วนี่ไม่ใช่มันยังหึงยังหวงอยู่บ่ โทรไปไม่ใช่จะโดนด่าบ่
ไอ้อ่ำเลิกไปแล้วนะนี่ก็ตอนนี้ ให้ทายสิว่าที่บ้านมีแฟนหรือยัง
ก็จะถามอยู่นี่แหละก็ถามอยู่นี่แหละว่ามีแฟนยัง
คนง่ายๆนะไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ญาติแหละเป็นคนโคราช ที่พี่ต้นโคราชที่อายุเท่าเรานี่แหละ
เดี๋ยว ใคร
ยี่สิบเอ็ดปี
แฟนพี่น่ะ
อืม
แฟนพี่ตอนนี้นะ
เห็นรูปไหมล่ะที่ลง story อะ
ไม่เห็นหรอก โอ้งั้นแค่นี้แหละครับ ไปแล้วไปแล้ว
จอยเลย
ไม่ยุ่งหรอกคนมีแฟน
เป็นยังไงทำไมคนไหนมีแฟนคนที่คุย
นี่แหละคนที่คุยนี่แหละ
อ้าวแล้วทำไมได้ไปคุยกับเขาล่ะ
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าไม่มี
อ้าว แล้วทำไมตอนนี้มี อ่ะ อ่ะเสีย
อะไรจ๊ะ ไม่ครับพอดี พี่จะถามว่าแถวบ้านกวดมีห้องแถวไหม ที่เห็นคน ที่เห็นขับรถพ่วงรถคอก ว่าจะถามเสนอเสื้อ ยืดเสื้อคนงานฟรีบล็อก ฟรีออกแบบ ค่า คิดค่าสกินค่าสีค่าเสื้อ
ใคร
ที่เพิ่มมาจากเชียงใหม่ ไม่ค่อยรู้จักใคร อ้าว
ใครคนเมีย
ไม่อีกคนนึง
แล้วคนเมื่อกี้เป็นอะไรเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
คนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้ว
คุยกันมานานยัง
เขาบอกว่าเขาคุยกันได้เป็นปีแล้ว
ไม่เนี่ยคุยกับคนเมื่อกี้นานยัง
เพิ่งเนี่ยคุยกันเมื่อเช้านี่แหละกับวันนี้แหละคุยกันเมื่อเช้า
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็เมื่อคืนเขาโทรมาก็เลย เมื่อคืนเขาโทรมาก็เลย เมื่อคืนอ่ะเราหลับไปแล้วไงแล้วเขาโทรมา
เออ
เขาโทรมาเราไม่ได้รับแล้วทีนี้ตื่นสาย
อืม
เพิ่งจะโทรไปเมื่อตอนสิบโมงกับตอนอยู่บ้านนั่นแหละ
อืม
ก็โทรไป
แล้วไง อ่ะ
ฮะ
แล้วเป็นไง
ก็เฉยๆไหม ตอนแรกว่าจะจีบเขาแหละสุดท้ายก็ไม่ได้จีบหรอก เขามีแฟนแล้ว
แฟนเขาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
แฟนเขาอยู่ไหนอ่ะ
แฟนเขาอยู่โคราช
เออไม่ต้องร้องไห้หรอก ต้องร้องไห้หรอกเรื่องแค่นี้เอง
พอแล้วครับ
ฮะ
มีทางเดียวแล้วถ้าตอบแบบนี้เสร็จมีบล็อกอย่างเดียวแหละเพราะไม่ชอบไง
ไม่ไม่ต้องบล็อกหรอก
บล็อกแล้ว แล้วคนนี้เขามาถามว่าอะไร สงสัยขายของอยู่บ้านกวดนั่นนี่คนนี้
ลองโทรหาดูสิ
ก็ ไม่รู้หรอก
โอ้แล้วมีสำรองอยู่กี่คนนี่
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะ
หมดแล้วนี่
ไหนเลย
มีแต่ เอฟ ซี อันนี้ก็ เอฟ ซี โทรมาไม่ได้รับ
โทรไปดูสิ โทรไปดูสิ โทร
ตอนนี้พี่กักตัวอยู่อีกสองวันครบละ
โทรไปดูสิ
เปิดกัก
กักที่ไหน
เย้โทรทำไม โอ้ยให้โดนด่าอีกเนาะ คนยิ่งจะโดนด่าอยู่ด้วย
เออ
เขาบอกว่าอะไรนะให้หาห้องแถวให้
หึ อ๋อ
ราคาถูกๆมันจะมีบอให้
ก็ให้มาอยู่บ้านก็ให้มาอยู่บ้านนี่บ้านต่อเลยเหรอบ้านต่อเลย
บ้านผมก็ว่างบอก
เอ้ยบ้านผมก็ว่า
เอ๊ะบ้าแล้ว
แน่
ผมมีลูกตั้งสามสี่คนแล้วเนาะ
แน่ เออ
ทำไง
แล้วทำไมเขาถึงทักมาจอ
ไม่รู้เขาเห็น ตอนนี้เขาอยู่บ้านกรวดนี่แหละแล้วเขาเป็นคนเชียงใหม่
เออ
เขามากักตัว คุยโทรศัพท์กับน้องสาวอยู่ บอกว่าคุยโทรศัพท์กับน้องสาว แถวนิคม ตอนนี้มันอยู่บ้านกรวดแถวนิคมพี่อยู่โนนสุวรรณตอนนี้ อายุถ้าต่อชื่อต้นโอ้
โอ้มีแฟนแล้วแหวนอะไรเลย
เอ อนี่นี่
ไหนโอ้
ครับ ไม่ต้องส่งมาบอกก็ได้
เขาส่งมาเยอะเย้ย เออ
แค่บอกว่ามีแฟนก็รู้แล้ว ไม่ต้องส่งมาหรอกลูก ช้ำใจ พอเลิกคุย
โอ้ อ้าว แล้วทำไงอ่ะ เขาตอบมาว่าอะไรนะ
อันนี้คนละคน
เออ
บอกไอ้คนนี้ก่อน
<laughs> บอกอีกเลย
ใช่
มี
ก็บอกก็บอกเออรู้แล้วว่ามีแฟนแล้วหนอจนวางสายแล้วหนอยี่ส่งรูปมาเยาะเย้ย
อ่า อ่า
ส่งมาเยาะเย้ยเพื่อ เหมือนผมต้องอยากรู้กับคุณไหมล่ะ
เออ
เออ บอกมีแฟนก็มีแฟนวะจะส่งรูปมาทำไมวะ
ในส่งข้อความอะไรให้เขาดู
พอแล้ว
ไม่ตรงอะไรนะ
ครับ ไม่ต้องส่งมาหรอกครับรูปอ่ะ แค่บอกว่ามีแฟนผมก็เข้าใจแล้วว่ามีแฟนจบ แค่นั้นแหละบล็อกเลย
เออ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับอ่าเคยส่งแฟนมาเยอะเย้ย